โอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มัน นางเอกปะเนี่ย โอ้โหฟังชิงชิงชิงโอ้โห
Ye Shunguang of Yunkui Summit,
โอ้โหแหลกแหลกแหลก
heeding your summons.
โอ้โห เฮ้ยเปลี่ยนร่างด้วย มากราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผม Danish Channel วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่ม Ye shunguang หรือศิษย์พี่ของเรานั่นเองครับ ไอ้ Void Hunter คนใหม่ นะ <coughs> ซึ่งตอนนี้ผมก็เตรียมเพชรมาพร้อมแล้วครับเพชรผมอยู่ที่ หน่วยสิบร้อย16,000นะ16,000เพชรผมมีอยู่ที่16,000นั่นเองครับกับอีก1โลมาสุ่มกันเลย ไม่รอช้าสุ่มปุ๊บจุ๊บ มาไหมมาไหมดึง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 ไม่มาไปเลยไปเลย ทำไวๆปุ๊บ มาอี สุ่มสุ่มเลยปุ๊บชุบ20โล20โลนะ <coughs> ปุ๊บ มาไหมไม่มา ไม่มาไม่มา ยังไม่มายังไม่มา ต่อไปเย็บปุ๊บ30โล ปุ๊บ มาไหมต้องมาเลยแหละเฮ้ยมามามา ว้าย ดุดเลยไหมเนี่ย โอ้โหมาเร็วมาเร็ว ปุ๊บ
Got a gig that pays well?
เฮ้ยโอ้มาทำไมนี่โผ
Count me in.
ปุ๊บ เฮ้ย ปุ๊บโอ้โห มาทำไม ดูดิหลุดเลเป้าหลุดเลเป้า ปุ๊บ อือหือ ปุ๊บ โอ้โห ยัง เฮ้ย เกือบ ปุ๊บ มาแล้วยัง นี่แหละมาแล้วปุ๊บ
Fine.
โอ้อะโอ้โห
I guess I'll join you for some fun.
เอามาทำไม จบแล้ว หลุดเลน ไม่ย่อท้อครับเราสุ่มต่อไปครับ เฮ้ยหลุดเลทว่ะอะไรว่า โอ้โห มีแต่ตัวที่ได้แล้วทั้งนั้นเลยตัวเอเนี่ย เฮ้ยมามาต้องมาแล้วต้องมาแล้วจังหวะต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วไม่มา เฮ้ย มาหน่อยมาหน่อย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังไม่มา โอ้โห ยังไม่มา เฮ้ย เหลือ 6,000 แล้วนะ เฮ้ยมาหน่อยดีมาหน่อยดีวะ ยังอีกเหรอ โอ้โห เฮ้ยไม่มาวะ ปึ๊บ อีเอาจริงดิ เฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยมาได้แล้วมาได้แล้วโอ้ไม่มา <laughs> โอ้โห โอ้โหเจ็บหนักเลย แบบนี้เจ็บหนักเลย อี39 โล แต่การันตี หลุดมาตอนนี้เลยมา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 เอ้ยไม่มา จบแล้ว โอ้โหเอรัวๆเลย มา10 โลสุดท้ายดูดิจะออกป่ะวัดใจกันไปเลย ออกเปล่าออกเปล่าโอ้ไม่ออก โอ้ยไม่ออก โอ้โหไม่ออก จบเลย ดูดิ โลสุดท้าย ดูดิออกเปล่า ข้าวไปแล้วกัน โอ้โหไม่ออก เฮ้ยไม่ออกได้ไงโอ้โห ไม่ออกได้ไง เฮ้ย ไม่มีแล้ว หมดตูดแล้ว โอ้หมดตูดแล้ว โอ้โห อดไปนะครับอีก18 โล อีก18 โลก็จะการันตี แม่งไม่มา รู้ ไปสะสมเพชรก่อนแล้วกันครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับผมว่ายังไงก็ต้องได้นะเพราะว่า นู่นดิหมดตูดแล้วแล้วก็อีก18 โลก็ได้ก็แสดงว่าหมดตูดนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป รีวิว ID นะครับฉลองปีใหม่ นะก็จะเป็นคลิปของ Zenless Zone Zero กับฮงไกนั่นเอง ก็คลิปนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ครับไปละ